สวัสดีครับ TF ธนภัทรเจริญฟาร์มนะครับบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ พอดีย่างมาคอกตอนไล่งัวเข้าคอกนะครับ ก็เลยเห็นงัว เลียเกลือแร่นะครับ เอา มันยามสิถ่าย เซาเลียจ่อย อ่า นะครับนี่นะครับ ถังใส่เกลือแร่เราก็เฮ็ดมาจากถังกากน้ำตาลนะครับ ปาดถังเป็นรูปสไลด์นะครับ เป็นรูปเฉียงนะครับ เหลือดากไว้เล็กน้อยแล้วก็ เอา เจาะดากให้มันเป็นรูระบายน้ำนะครับ แล้วก็เอามาตี ตะปูตอกใส่กับเสากับหยังนะครับ แล้วก็เอา ก้อนเกลือแร่มาวางไว้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้บ่มีหอยแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ปกติสำหรับผู้ที่เคยติดตามผมแต่ก่อนๆเนี่ยผมสิแขวนนะครับ เป็นแบบแขวน เดี๋ยวนี้บ่แขวนแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นวางเอาแล้วนะครับ ทุกคอกนะครับ ทุกคอกสิวางแบบนี้แล้วนะครับบ่ได้ซื้อนะครับบ่บ่จำเป็นต้องซื้อนะครับ ที่อันนี้นะครับ งัวก็กินดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็บ่ได้ใส่เกลือแร่นอกแล้วนะครับ เพราะว่ามัน รู้สึกว่ามันสิราคาแพงนะครับ ก็เลยใส่ของไทยนะครับ มันก็แพงมาแต่ใดแล้วนะครับบ่แม่นว่าเพิ่งรู้สึกว่าแพงนะครับก็เลยใส่ของไทย ของไทยก็อยู่ในเรท ซื้อของนอกลังหนึ่งกับของไทยได้สองลังนะครับ ปริมาณก็คือ ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ของไทยสองลังซ้ำของนอกลังหนึ่งราคานะครับ แต่คุณภาพก็คุณภาพ อ่าเฮาเว้าเรื่องคุณภาพก้อนนะครับก้อนเกลือแร่ก็อาจสิบ่แข็ง ส่ำของนอกนะครับอ่า คือเลียก็แตกง่ายจั่งซี้นะครับ แตกง่ายแน่แล้วก็ บ่เหมาะสำหรับการแขวนนะครับ เอาง่ายๆเลยบ่เหมาะสำหรับการแขวนก็เลยพอเปลี่ยนมาใส่ของไทยก็เลยเหมาะอ่าเอาวางใส่ถาดจั่งซี้นะครับ เอิ้นถาดแล้วกันนะครับนี่ เป็นอ่าถาดวางเกลือแร่ของเราอยู่ในคอกนะครับ ที่เรา เห็นอยู่ในพวกอ่าในเน็ตก็มีขายเนาะครับ แต่ว่าเราก็ เฮ็ดเอาเนาะครับ เฮ็ดเอาเพื่อบ่ให้ อ่าเพิ่ม ทุนขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าถังกากน้ำตาลเราเฮ็ดเปลือกมันล้างหมักยีสต์อยู่แล้วเนาะเราก็เลยต้องได้ใช้แบบอ่า อ่าถังที่มันเป่านะครับ ถังหลายเนาะครับ ถังตอนนี้ผมเฮ็ดผมเฮ็ดเปลือกมันล้างหมักยีสต์มาได้ปี สิบสี่เดือนเนาะครับ ตีไปเป็นเดือนสิบสี่เดือน ใส่กากน้ำตาลไปบักอย่างหลายเลยเนาะครับ กากน้ำตาลไปหลายมาก เยอะมากใช้กากน้ำตาลไปเยอะมาก เทิงถังหกลิตรก็มีสิบสองลิตรก็มียี่สิบห้าลิตรก็มีนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาใส่เป็นถังยี่สิบห้าลิตรเนาะครับ ถังใหญ่นะครับ เพราะว่าซื้อทีละยี่สิบห้าลิตรมันสิประหยัดได้หลายนะครับ แล้วก็เวลาใส่เราก็ค่อยมาแบ่งใส่เอานะครับ แต่ก่อนนี่ซื้ออ่า ตัวนี้หยังล่ะ แต่ก่อนซื้อถัง หกลิตรกับสิบสองลิตรนะครับ มันก็ ราคาส่ำยี่สิบห้าลิตรเนาะครับรวมแล้วก็เลยแบบอ่าเอาเลือกแบบ ยี่สิบห้าลิตรดีกว่า แต่ว่ามันก็สิหนักเนาะครับเพราะมันถังใหญ่เลย แล้วมันเขาก็มาแบ่งใส่เอานะครับ งัวก็กินดีนะครับบ่ว่าของไทยของนอกเนาะครับอาจสิเป็นเพราะว่ามันบ่มีกินก็ได้เนาะครับแต่ว่าอ่าผมก็บ่เคยบ่เคยแขวน อ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะบ่เคยเปรียบเทียบของนอกกับของไทยเอาไว้ข้างกันเนาะครับว่างัวสิกินของตัวใดดีกว่ากันนะครับ มันอาจสิกินญ้อนว่ามันบ่มีเนาะครับเอ่อของประมาณว่าอ่าของยี่ห้อใดก็กินเนาะครับ บ่ได้เลือกว่าของนอกเนาะครับคือจั่งอ่าบ่ได้เลือกงัวบ่ได้เลือกว่าเอ้ยอยากกิน เค เอฟ ซี แต่มื้อนี้แหม ก็บ่แม่นนะครับขอให้มันมีกินนะครับประมาณนี้นะครับก็เลย ได้ซื้อของไทยมาไว้นะครับ ก็คือเน้นประหยัดเนาะครับเพราะว่าเราเลี้ยงอ่าเลี้ยงโดนเนาะครับอ่า เราเราเลี้ยงแบบระยะยาวนะครับ ทุกอย่างก็เป็นต้นทุนเนาะ ก็เลยว่าถ้างั้นก็เน้นประหยัดแล้วกัน อ่าเน้นประหยัด ก็ตามเจตนารมณ์เลยครับมียี่ห้อของไทยที่ว่า ถูกนะครับแถวบ้านผมซื้อได้แบบ ซื้อของนอกลังหนึ่งอะซื้อของไทยได้สองลังนะครับซึ่งปริมาณแต่ละลังอะเท่ากันเนาะครับยี่สิบกิโลนะครับ ของนอกราคาซื้อหนึ่งลังก็ยี่สิบกิโลซื้อของไทยได้ประมาณสี่สิบกิโลนะครับ บ่ว่าได้ประมาณละครับซื้อได้เลยแหละครับนะอ่าซื้อได้เลย ยี่สิบกิโลนะครับ ผมเฮ็ดไว้ซุคอกนะครับเฮ็ดไว้ซุคอก คอกนี้ก็เฮ็ดเอาไว้หม้องกลางนะครับมันก็สิเลียนำกันซึ่งคอกไหนที่เป็นคอกแยกหรือว่าคอกใหญ่ก็เฮ็ดไว้สองจุดสามจุดนะครับ อยู่ในคอกใหญ่ก็มีสองจุดนะครับ อ่าบ่ได้แขวนแล้วนะครับตะกี้ผู้ใดเห็นกับผมก็สิแขวนนะครับแขวนไว้แล้วก็ มันก็เป็นอ่า ข้อจำกัดคือก้อนเกลือแร่มันแตกนะครับอ่า พอเขาเปลี่ยนมาอ่าคันใส่ของคันใส่ของนอกก็ดีอยู่นะครับ อันนี้เว้าถึงเกลือแร่เนาะคันใส่ของนอกเนาะ ก็ดี คือก้อนมันแข็งสามารถแขวนได้นะครับแต่พอดีเขาต้องการลด ลดค่าใช้จ่ายลงมาอีกนะครับเพราะว่าเป็นระยะยาวนะครับ เราก็เลยต้องอ่าใส่มาใส่เป็นของไทย พอของไทยมามันแขวนบ่ค่อยได้นะครับเพราะว่าก้อนมันเปื่อยยุ่ยง่ายนะครับก็เลยเอามาวางเป็นอ่าเฮ็ดจั่งซี้นะครับก็เบิ่งในเน็ตนะครับว่าอ่ารูปแบบฟาร์มใดเพิ่นน่ะเขาเจ้าเอิ้นอิหยังล่ะมี มีที่ว่านวัตกรรมดีๆแต่ว่าเฮ็ดดีๆนะครับเออเฮ็ดดีๆเราก็เอาของเพิ่นมาใช้เนาะเออเพิ่นเฮ็ดดีเราก็เอามาใช้เนาะเอออันใดที่เราเห็นว่าเฮ็ดดีเฮ็ดเห็นทางหญ้าเห็นอ่าถุงฟางจั่งซั้นนะครับ ถุงฟางนั้นเราก็เฮ็ดเองนะครับเราบ่ได้ซื้อนะครับแค่เรามีเชือกว่า เราก็เอามาถักๆเนาะ ถักก็บ่จำเป็นต้องถักสวยงามเนาะครับเฮ็ดจั่งใดก็ได้เนาะครับให้มันเป็นแบบถักเนาะเอาง่ายๆเลยเฮ็ดจั่งใดก็ได้นะครับอ่าเราบ่ได้เน้นสวยงามนะครับ ผมบ่แน่ใจว่ามันกินหลายปานนี้มันสิเป็นโรคไตคือคนบ่ก็บ่แน่ใจนะครับ รอรอรอตีเบอร์นะครับนี่รอตีเบอร์ เอฟ สอง นะครับยังบ่ทันได้ปฏิบัติการนะครับพอดีฝนรินนะครับ อะไรมาก็เลย อ่า ได้ถ่ายให้เบิ่งซะก่อน นะครับ เดี๋ยว ครับยับจากมุมพุ่นนะครับ มุมพุ่นนะงัวตัวเมื่อกี้นะครับ มาเป็นมุมนี้นะครับอ่าอนาคตพ่อพันธุ์เลือดร้อยของเฮานะครับ เบิ่ง เบิ่งนะครับ กิน ซี พี นะครับ ซี พี เก้าแปดสอง เจ นะครับก็อนุญาตเอ่ยนะครับ กินชนิดที่แบบว่าบ่มีการว่ากิน กินห้ำมือละซ้ำแล้วสิอ้วนนะครับเนี่ยนะครับ กินชนิดว่า บ่กินเลยนะครับนี่ คุณนะครับเอ่อบามันมันคุณอีหลีนะครับนี่ มันมักให้เก่านะครับเนี่ยเอ้แปลกแปลกนี่ แปลกนะครับแปดเดือนนะครับนะครับแปดเดือนแปดเดือนสิเก้าเดือนแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับเป็น เม็ดนะครับ หัวอาหารเพียวๆนะครับ บ่มี คำว่ากินให้กิน อ่าเอียงเกาะ ให้กินห้ำมื้อละถ้วย มันก็อ้วนนะครับบ่บ่บ่มีนะครับ อันนี้นี่ตักใส่เลยนะครับตักผมตักมาบักอย่างหลายนะครับมันกินจนอิ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็ทิมไว้เบิดคืนเลยนะครับ แล้วแต่อันสิกินเนาะครับอ่าผม ผมอ้างอิงจากที่ผมเคยเบิ่งในเน็ตนะครับผมเห็นฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นเฮ็ดเนาะหรือว่า ฟาร์มใดที่งัวเพิ่นงามๆเนาะ ผมเห็นเพิ่น เพิ่นเทไว้ให้ล้นแบบ ล้นห้างเลยนะครับอ่า กินเลย ก็ตามความเข้าใจก็คืองัวมันต้องกินนะครับค่อยสิอ้วนเนาะอ่า ถูกต้องนะครับเราก็เลยให้มันกินเลยนะครับอ่ากินได้กินเลยนะครับ เนี่ยมื้ออื่นเช้าเบิดบ่เบิดก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับเนี่ยผมให้กินซุมื้อนะครับเนี่ย ซุมื้อ บ่ได้เกี่ยวว่าเดือนหนึ่งมันสิเบิดจักสอบนะครับ ว่าแต่กินให้มันอ้วนนะครับอ่า เพราะว่ามันเป็นอนาคตพ่อพันธุ์ของคอกเรานะครับ เป็นหยังคือให้กินจั่งซี้ติครับผมก็ศึกษาไปนำเนาะครับเฮ็ดศึกษาไปนำเนาะบ่แม่นว่าเฮ็ดให้กินซื่อๆเนาะครับหมายถึงว่าเราสามารถจะเลี้ยงวัวได้อ่าเขาเอิ้นอิหยังก็พันธุกรรมติ เขาเอิ้นพันธุกรรมการจัดการอาหารจั่งซี้เนาะครับมีผลมีส่วนจั่งซี้เนาะเราก็เลยต้องแบบว่าเฮ้ยถ้าวัวมันพันธุกรรมดี มันได้กินอาหารดีที่ว่าจัดการดีมันก็สิใหญ่จั่งซี้เนาะครับแต่ว่าถ้าวัวมัน พันธุกรรมดีแต่ว่า มัน บ่ได้กินอาหารที่ดีหรือว่าบ่ได้กินอิหยังที่ดีมันก็ เป็น ไปบ่ได้เนาะครับมันสิใหญ่มันก็สิใหญ่ตามเอ่ออายุมันล่ะครับเอิ้นง่ายๆก็คือมันสิใหญ่ตามอายุมันล่ะครับอ่า แต่ว่าในส่วนของ ที่เขาทำเป็นงัวพ่อพันธุ์เนาะกับงัวพ่อพันธุ์เราไม่รู้หรอกว่าเขาอ่าใช้อะไรกระตุ้นบ้างนะครับเขาสิมีแบบ อ่า อิหยังกระตุ้นให้มันกินได้หลายขึ้นบ่จั่งซี้เนาะครับอ่าเราก็บ่รู้เนาะครับเพราะว่ามันไม่มีผลนะครับมันมันมันไม่มีผลเกี่ยวกับอ่า พวกสารที่เขาใช้ในการเร่งให้มันโตนะครับใหญ่แล้วเขาก็ขายนะครับอ่า ใหญ่แล้วเขาเขาก็ขายไปเป็นพ่อพันธุ์ไป คือถ้ามันตัวใหญ่ตัวสวยนะคนก็จะชอบนะครับอ่า ซึ่งเขาไม่ได้มองหรอกว่ามันจะอ่า กินอาหารมื้อละจักกิโลอ่า คือเขาเลี้ยงให้มันอ้วนนะครับ บ่ได้ห่วงว่าสอบหนึ่งกินได้สามมื้ออ่าเขาบ่บ่ได้ห่วงนะครับเพราะว่าเขาเลี้ยงขายเนาะอ่าเออถ้าแบบว่ากินหญ้าปกติตามธรรมชาติแล้วอ้วนใหญ่เหมือนอันนั้นก็โอโอเคอยู่นะครับก็ก็ที่สิเป็นแบบ เป็นตาเลี้ยงนะความหมายเขาเป็นเขาเป็นตาเลี้ยง แต่ว่าอันนี้เขาก็ เขาเอิ้นอิหยังล่ะมันกะ ต้องให้มันสมดุลกันเนาะอันนี้คือพูดคุยนะครับ พูดคุยแนวทางเนาะแล้วแต่มันสิกินนะครับอ่ะกินไป แล้วก็มื้อนี้ฝนลิ้นเนาะครับ ฝนลิ้นกะบ่ได้ไปเกี่ยวหญ้ามาไว้ให้เนาะครับยามคืนก็สิมีหญ้าไว้ให้สอบหนึ่งโดยประมาณเนาะครับหญ้าเลดอยู่กระสอบหนึ่งกินหมดเนาะครับกินหมดกินหมดซุคืนเนาะครับมันจังมื้อนี้ฝนฝนตกกะน่าจะกินฟางนะครับข้างในพุ่นเนาะครับฟางกินฟางนำหมู่อ่าแต่ว่าหัวอาหารเนี่ยช่วงเอามาสองอาทิตย์แล้วนะครับสองอาทิตย์สิบสี่วันสิบสี่วันก็น่าจะเอามาวันจันทร์สิบสี่วันลบออกสามเฮ้ยไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดมันจะเข้าสามอาทิตย์ยี่สิบเอ็ดลบออกสามก็เหลือเท่าไหร่เหลือสิบแปดวันสิบแปดวันนะครับมาอยู่น้ำผมสิบแปดมื้อนะครับสิบแปดมื้อมาอยู่ด้วยกันสิบแปดวันอ่าก็จะเลี้ยงทดแทนของเจ้าซูโม่นะครับอ่าแต่คุ้นคุ้นมากเลยนะครับอ่าผมก็บ่รู้ว่ามันคุ้นย้อนอิหยังนะครับอ่ามันอาจสิคุ้นย้อนมันหิวเหงื่อก็ได้เอ้ยมึงสิเข้าไปหยังอีหลงมึงสิมึงสิเข้าไปหยังวะเนี่ยหมากับพ่อหมานะครับหมากับงัวนี่นะครับอ่าเดี๋ยวสักหน่อยก็จะเอาไปเก็บนะครับเอาไปเก็บเพราะว่านี่มันยังบ่ทันค่ำคันปล่อยไว้จังซี่เนี่ยเอ๊ะมาเรียกกันไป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 ลงไปเอ้ยไปอ่าจะไปเก็บเพราะว่ามันบ่ทันค่ำเดี๋ยวไก่สิมากินนะครับไก่สิมากินมามาลงลงลงไก่สิมากินนะครับเดี๋ยวเด็กๆเอามาให้มันกินอีกนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็พูดคุยกันไปพอประมาณแล้วสำหรับผู้ใดมีข้อสงสัยสักถามก็สอบถามได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ